สุโข พุทธานังอุปาโทสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังกัสสะสามาคีสามาคานังทโปสุโขทิวาตาปฏิอธิโจรติงอาปาติจันติมาสันนโท คติโยตาปฏิชายิตาปฏิพระมาโนอัฏฐสัพพมหุรติงพุทโธ ตาปฏิเตสสาหิริโอตาปสัมปันนาสุขาธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวธรรมาทิวุจเรสันติปาทาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตาเวทาภาคิกามาสุวรรณภูมิงคันตวานาโส นุตารามหิติกาปิสาเจนิตามิตาวานาพระมชารังอาเทเสยุงเอเตสัพเพยคาปรายันตุอากาสัทธาจะภุมาทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโน ตุจิรังราคันตุสาสนังอากาสัทธาจะภุมาทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโนอากาสัทธาจะภุมาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรังราคันตุโนสทาอากาสัทธาจะภุมา เทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โส ทิงคันจันตุเทวตาคตา